โอเคฮะกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station Simulator นะครับผมก็จาก EP ที่แล้วนะก็คือ ไอ้ลุงของเรานะมันได้ส่งลูกน้องมากระทืบเรานะเพื่อจะทวงหนี้นะครับผมตอนนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับกับปั๊มของเราซึ่งงานปัจจุบันของเราในตอนนี้ก็คือพิชิตความท้าทายนะครับก็คือเพื่อ มันให้เราอัปเกรดปั๊มเนาะก็คือตกแต่ง ไอ้นี่กลางแจ้งนะครับผมตกแต่งกลางแจ้งมีตกแต่งอะไรเนี่ยโต๊ะ โง่ๆ เอามาทำไมเนี่ย โอเคช่างมันละกัน ซื้อไปก่อน โอเคต่อมาเรามีจดหมาย เรามีจดหมายด้วยเหรอ อ๋อมีจดหมาย2อันนี้โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับต่อมาคือมันให้เราทำอะไรอัปเกรดปั๊มเหรอเอาจัดไปดิอัปเกรดฟรีด้วยทุกคน มาทีนี้เราต้องทำอะไรต่อทำความสะอาดเหรอ อ๋อหยิบกุญแจโกดังมันให้เราไปที่โกดังหาวิธีเข้าเราปกติมันก็ต้องปีนเข้าปะวะใครก็จะมาเปิดประตูเข้ากันถูกไหมปกติมันต้องปีนเข้ามีหน้าตรงหน้าต่างไว้ให้เข้าไหมปกติเขาต้องปีนเข้ากันไม่ใช่เหรออะไรกันครับเนี่ยเปิดประตู ปิดประตูโกดังของคุณมิเช่นนั้นอาจมีคนมาขโมยของจากคุณมีขโมยด้วยโอเคเราปิดประตูกันแล้วกันปิดอันนี้ด้วยครับเข้าออกอ๋อปิดแล้วเวลาเข้าออกเราจะได้แบบเข้าทางเดียวออกทางเดียว แล้วก็วิธีทำความสะอาดที่ดีที่สุดนะครับมันบอกให้ต้องใช้อันนี้ใช่ไหมอันนี้10 11อันใช่ไหมโอเคได้ผมต้องมาเป็นพ่อบ้านทำความสะอาดโกดังอันที่จริงคือผมไม่อยากจะบอกนะว่าตอนแรกผมอัดไปแล้วนะครับ ทั้งหมดประมาณ20กว่านาทีได้นะครับแล้วก็ลอง save แล้วอัดใหม่ซึ่ง ไม่ได้ลอง save แล้วอัดใหม่สิ ก็คือตัวเกมมันค้างนะฮะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยต้องปิดตัวเกมแล้วก็ยกเลิกการอัดนะครับแต่ก็คือถ้ายกเลิกไปก็คือเหมือนไฟล์มันก็ยังอยู่แหละทุกคนแต่ว่าโปรแกรมอัดมันมีปัญหา ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยมันก็อัดไม่ได้พอมันอัดไม่ได้ก็มันก็เสียนะครับผม พอมันเสียก็ ต้องมาอัดใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความชัวร์ save ก่อนเลยแล้วกันทับไปเลยเรียบร้อยโอเคเพื่อความปลอดภัยของผมเองนะครับผมจะ save บ่อยๆแล้วกันทุกคน ต่อไปครับมันบอกให้เราเติม สินค้าจากโกดังคือซื้อของเดี๋ยวนะก็คือมันให้ฟื้นฟูก่อนเหรอ50เหรียญ ฟื้นฟูมา เป็นชั้นวางของใช่ไหม แล้วไงต่อสั่งซื้อของ แล้วเราจะซื้ออะไรดีอ่ะ จัดการสินค้าวางชั้นวาง อ๋อมันมี ไอ้นี่เพิ่มก็คือมีแอลกอฮอล์แล้วก็ มีบุหรี่ด้วยแล้วก็มีไอศครีมนะเอาเป็นว่าเราต้องสั่งน้ำเหรออันนี้อ๋อนี่คือกราฟวิราคาถูกอยู่สั่งเลย สัก2อันนี้ เป็นไงโอ้อันนี้ยังไม่ได้ส่วนอันนี้ก็ อันนี้มันเคยถูกกว่านี้ยังไม่ได้ครับเฮ้ยอันนี้กำลังดีหยิบใส่ตะกร้าไปครับสัก2นะเสร็จแล้วสั่งซื้อ สวยเรียบร้อยครับทีนี้ก็คือต้องรอไอ้นี่ใช่ไหมรถ ส่งของมาส่งเดี๋ยวระหว่างนี้เราทำความสะอาดดีกว่าครับนี่เลยวิธีง่ายที่ทิ้งนี่ทุกคน วิธีคนขี้เกียจอย่างนี้แหละ อันนี้ทิ้งไหมอ่ะต้องทิ้งปะน่าจะต้องทิ้งหมดละทุกคน ขอทิ้งก่อนนะครับว่าแต่เรียกรถขยะมันเสียตังค์ไหมรอบที่แล้วผมไม่ได้ดูอ่ะ เก็บขยะ ไม่เสีย ไม่น่าเสียโอเค มาแล้ว รถส่งของ สวย เก็บของครับ ของมาเก็บครับ ของเก็บให้เรียบร้อยเฮ้ย โอเคเรียบร้อย ปิดประตูไปได้โชคดีครับทีนี้ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเว้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบริเวณเนี้ย มันจะมีโจรมาขโมยของไหมถ้าเกิดแบบเราอยู่ในบริเวณนี้นะ มันจะมีโจรกล้ามาขโมยพุททุยขโมยของเราป่าวะทุกคน นั่นแหละที่ผมสงสัย เดี๋ยวผมต้องอยู่ เก็บขยะอีกเยอะเลยอะ เก็บขยะครับเก็บขยะ มีขยะให้เก็บอีกไหมเก็บครับไอ้เครื่องมือเราไม่ใช้เก็บให้หมดโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์ ขยะ ในบริเวณบ้านผมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนู้นต่อนะครับที่ปั๊มน้ำมันเราอะโอเคครับทุกคนก็เป็นไงสะอาดแล้ว การเก็บของของผมไอ้พวกนี้ผมไม่ได้เก็บนะเอาวางไว้งี้แหละนะครับเป็นไง โล่ง ผมต้องทำความสะอาดตรงนี้อีกใช่ไหม ก็ได้ ตัดครับตัดทุกคนขอทำความสะอาดก่อนนะครับมันจะรกอะไรขนาดนี้รกเกินไปแล้วคีย์บอร์ดอันนี้โคมไฟ มา เอาให้ ไอเด็กเวน อยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไอเด็กเวนนี่มาอีกแล้วมึงอยู่ไหน ไอเดนิส อยู่ไหนวะ วิ่งมาใช่ไหม วิ่งมา ชาร์จกูชาร์จรอ กูชาร์จรอ มา เขย่าดิเขย่า ทิศกูชาร์จรอ มีอีกไหม ขีดร้อนกูเหรอฮะไปไกลเลยนะ ไอเด็กทรพี ยังอีก ไอเด็กทรพี ตามไปยันบ้านกูบอกเลย บ้านมึงอยู่ไหนบ้านมึงอยู่ไหน เดี๋ยวแล้วโทรศัพท์ของลุงลุงมีอะไรจะบอกกูอีกเหรอลุง
I see you're putting hard work into keeping your station running again, kid. Good.
ก็คือ ปั๊มมันจะมีค่าความนิยมใช่ไหมก็คือรวบรวมผลตอบรับเชิงบวกจากลูกค้า เพื่อเพิ่มเลเวลค่า เพื่อเพิ่มเลเวลความนิยมก็คือถ้าสถานีเรามีความนิยมมากขึ้นก็คือจะมีคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมาใช้ปั๊มเราเยอะขึ้นใช่ไหม เราก็จะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นถูกไหม พร้อมกับ อัพพวกปั๊มพวกอะไรได้ด้วย นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็ทาสีพวกนี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะก็ตัดอีกแล้วครับตัดอีกแล้วครับตัดอีกแล้ว มาโอเคฮะทุกคนก็ผมทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้มันให้เราทำอะไรเนี่ยซื้อห้องสุขาใช่ไหมทีนี้ผมต้องซื้อห้องน้ำแล้วก็ไอ้นี่นะครับเอาเป็นว่า เราทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนห้องน้ำอ๋อคือตรงนี้50เหรียญตอนนี้เรามีอยู่140 โคตรจนเอาซื้อเลยแล้วกัน โอเคแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะต้องเปิดปั๊มแล้วครับนะก็คือไม่มีตังค์แล้วตังค์หมดแล้วต้องเปิดปั๊มแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์เปิดปั๊มซะหน่อยหลังจากที่อัปเกรดร้านมาสักพักหนึ่งเดี๋ยว เราจะมาขายน้ำมันให้ลูกค้ากันรู้แล้วครับว่าต้อง กวาดพื้นครับรู้แล้วครับอันนี้นะไม่ต้องบอกก็ได้มั้งฮัลโหล โอเคระหว่างนี้เรารอลูกค้าผมสั่งไอ้นี่มาด้วยนี่หว่าทุกคนในโกดังมันจะมีพวก เบียร์ใช่ไหม ผมสั่งเบียร์มาด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อชั้นวางของมาเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราหาตังค์แล้วก็ซื้อชั้นวางของนะสวัสดีครับเจ๊ รีบลงจากรถเลยผมจะได้เติมน้ำมันให้ นะครับ เติม เรียบร้อย เอ๊ะนี่มันรถกระบะงัดได้ปะวะทุกคน หันซ้ายให้แลขวา มันงัดทางไหนอะงัดหน้ารถเหรอ งัดไม่ได้ งัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร งั้นก็ยังไม่งัด เจ๊มาเรียกซื้อของ ซื้ออะไรครับเจ๊ ชั้นวางของอยู่ตรงนี้ครับเจ๊เดินไปไหนอะฮัลโหลห้องน้ำเหรอ เฮ้ยผมยังไม่ได้ดูห้องน้ำเลยนี่หว่า เจ๊ครับ เจ๊เข้ามาในห้องน้ำแบบนี้ เจ๊ เจ๊ขี้โอ้โห เจ๊ขี้เสียงดังมากเลยเจ๊แล้วเจ๊มองหน้าผมอย่างเงี้ยทำไมเจ๊ถึงได้
Just as I wanted.
ครับผมขอบคุณมากครับ มาครับลูกค้าคนต่อไปครับ ที่ ยิงสแกน เหลืออีก1ชิ้น สแกน
Nice day.
ขอบคุณครับผมไปเติมน้ำมันก่อนนะครับสวัสดีครับคุณตำรวจ95หรือดีเซลครับ
Thanks.
โอ้ขอบคุณครับตอนนี้ราคาน้ำมันแพงนะครับยังไงก็ ขับรถประหยัดประหยัดนะครับส่วนรถคันนี้ ของงัดหน่อย เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊อย่าพึ่ง ผมของงัดก่อนสวย12เหรียญ เจ๊แม่งไปพอดีเลย แต่ผม เทพกว่าผมสามารถงัดแล้ว เจ๊ก็ไปได้ ตรงนี้มันมีคราบสกปรกใครทำอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย สวย โอเคห้องน้ำเราทาสีห้องน้ำได้ไหม เราสามารถทาสีห้องน้ำได้ไหมครับ สีห้องน้ำนี่เอาเป็นสีส้มเฮ้ยทาได้ เอาสวยสิอย่างเงี้ย ห้องน้ำสีส้มเอาละทาสี มีลูกค้ามารอหรือเปล่ารอไปก่อนนะกูทาสีก่อนใจเย็น สวยว่ะทุกคน นี่ไงขี้เลอะหน้าอีกแล้วเฮ้ย มีลูกค้าอยู่ที่น้ำมันหนึ่ง อ๋อคุณตำรวจอีกแล้ว95หรือดีเซลครับตำรวจบอกกูเพิ่งไปเมื่อกี้น้ำมันหมดอีกแล้ว เดี๋ยวรถตำรวจงัดซะหน่อยดีกว่า งัดตำรวจคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับคุณตำรวจครับผมขอ งัดหน่อยเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยมันประมาณไหน ประมาณนี้ สวย ของัดหน่อยนะครับคุณลูกค้าครับ ประมาณ สวย14เหรียญรวย บอกเลย ตำรวจมารอคิดเงินอะ สวัสดีครับคุณตำรวจ แม่รถตำรวจผมไม่ดูมาเมื่อกี้สวยมากเลยนะครับสแกนติดๆสแกน2ชิ้น ตำรวจซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คุณตำรวจกินอะไรเยอะแยะเนี่ยคนเดียวเนี่ย ซื้อไปฝากใครหรือเปล่าครับเฮ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวมันบ่น
I was worried we'd be stranded.
ขอบคุณมากครับ แหมดีจริงๆร่ำรวยขายดีตอนนี้มี200แล้ว นะครับมี290แล้วนี่อันรอบนี้ได้ก็น่าจะ300แล้วครับทุกคน แต่เรา ต้องซื้อ
Have a nice day.
ไอ้โกดังเอ้ยไม่ใช่โกดังดิชั้นวางของ สวัสดีครับเจ๊ เติม95ใช่ไหมครับ
Just as I wanted.
เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมลอง ลิ้นเป็นไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมลองดู ชั้นวางของนะทุกคนวาง วางบุหรี่เหรอ ผมว่า อันนี้คือแอลกอฮอล์ก็คือเหล้าใช่ไหมเราสั่งเหล้ามาปะวะ น่าจะสั่งใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าผมสั่งไอ อันนี้ อันใหญ่มาเลยนะทุกคนโอเค แล้วก็ เอามาวาง อยู่ไหน ชั้นวาง เอามาวางเอา เดี๋ยว กดโยนทิ้งเหรอ โน คุณตำรวจ เสียตังค์ฟรีเลยปะเนี่ยจริงจริงปะเนี่ยมันโยนทิ้งหรือผมขายวะผมกดผิดเมื่อกี้ แย่แล้วโอเคไม่เป็นไรครับสถานะน้ำมันใกล้หมดเหรอผมต้องโอ้โหต้องสั่งน้ำมันเพิ่ม ผมต้องสั่งน้ำมันเพิ่มครับซึ่งตังตอนนี้เราเหลืออยู่ที่เหลืออยู่100 เดียวอ่ะไม่พออ่ะ ไม่พออ่ะเอาเป็นว่า หมดก็คือหมดนะ หมดก็คือหมดนะครับ เราอาจจะ มีการหนีไปเล่นนอกรอบซะหน่อยทุกคน ผมอาจจะต้องหนีไปเล่น นอกรอบซะหน่อยนะเพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ หาทุนในการแบบ ทำธุรกิจปั๊มน้ำมัน ตรงนี้สวยได้มา8 เหรียญ